ช่องพระพลัยครับ พอมันใกล้เข้าใกล้เข้ามันจะได้ยินเสียงเหมือนพระตีกลอง ตึ้ง ตึ้งมา พอมันตึ้งมันจะดังมาดัง มาแบบนี้ฮะ ถ้ามันมันลงหัวเราเลยนะแสดงว่ามันสุดแล้วมันจะลงแล้ว ลงแล้วก็แตกเป้าเลยเจ้านาย
จากทหารผ่านศึกช่องพระพลัย สู่ภารกิจใหม่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ พันโทสีทัด ดาดง ผู้พันสัปเหร่อ
ตอนนั้นผมเป็นพลทหารนะตำแหน่งพลปืนเล็กนะครับเป็นทหารผลัด125ร23 1101อยู่โคราชแต่เรื่องที่มันเกิด มันปลายปี27นะครับผมจะปลดแล้วแต่ที่ไหนได้พอตอนกลางคืนประมาณสัก5 ทุ่ม 6 ทุ่มเนี่ยเขาก็เป่านกหวีดเล่นตามที่ฝึกกันไว้ครับแต่ทุกทีที่ฝึกเนี่ยมันไม่มีรถแต่คราวนี้มันมีรถก็สังเกตว่าน่าจะไปแน่ๆแล้วเขาก็ให้ขึ้นรถรถใครรถมันไปเราจัดการเคลื่อนย้ายของทหารเราได้แหละมันก็วิ่งออกจากค่ายที่โคราชค่ายเฟรนชิพเมื่อก่อนมันชื่อค่ายเฟรนชิพ ปัจจุบันมันมาเป็นค่ายสุรธรรมพิทักษ์รถมันก็ออกครับกลางคืนวิ่งวิ่งไปนาน นาน จนมันไปสว่างอีกทีหนึ่งอ่ะมันเป็นไร่ของชาวบ้านเป็นไร่มันไร่อะไร แล้วก็มีหลายหน่วยด้วยอยู่ในนั้นน่ะมีรถถังมีพวกทหารม้าพวกอะไรก็พากันลงรถก็จะ 7-8 โมงแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้เลยเขาให้เดินเราก็เดินไปอาวุธกระสุนนี่มันพร้อมหมดทุกคนเลยตามอัตราของตัวเองผมเป็นพลวิทยุ ก็ติดอยู่กับพบร้อยในผู้พักวังพันเนี่ยตอนนั้นท่านชื่อพันโทวิรวุฒิส่งสาย ไปนะครับผบพลก็คือท่านอิสรพงษ์หนุนภักดีเป็นผบพลพลตรีอิสรพงษ์หนุนภักดีนะเข้าไปเดินไปทั้งวันข้ามไปในร่องเขานี่ไปเนี่ย พากันเดินไปตามทางเนี่ยมันได้เสียงมันเสียงตีก้องตึ้ง ตึ้งมา พวกผู้หมู่ผู้จ่าเขาเคยเป็นโรคแล้วเขาจะรู้ เขาก็หลบหมด เขาหาที่หลบหมด เราก็เขาหลบเขาหลบเขาทำอะไรมัน ตามหรือตามไอ้ที่ชอบเขาก็หลบด้วยตอนก็หลบแล้วว่ากันเถอะ ไอ้พวกที่ไม่เคยนี่ก็ไม่หลบ ครับไม่หลบ พอมันตึงมันจะดังมาดัง มาแบบนี้ฮะ ถ้ามันมันลงหัวเราเลยนะแสดงว่ามันสุดแล้วมันจะลงแล้ว ลงแล้วก็แตกเป้าเลยเจ้านาย แต่ว่าโชคดีมันมีต้นไม้ในภูเขามีต้นไม้อยู่นี่มันก็พอจะบังได้โดนก็มีนะครับแต่ทุกคนเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยหาที่กำบังกันเกาะอยู่ตรงนั้นนานมากเลยก็จะเป็นชั่วโมงอะผมว่า จน มันเงียบไปเขาก็ให้เคลื่อนที่อีกเคลื่อนที่ทีนี้ผู้คนไม่อยากไปแล้วที่ <laughs> เขาฟังหาที่เขาฟังเลยมันไม่ใช่แต่มันลงจริงๆคือวันนั้นผ่านไป มันก็มืดมันก็ไม่ได้กินข้าวนะไม่ยังขอบคุณมาม่าเลยมาม่าเนี่ย ไม่ได้หุงไม่ได้กินเข้าไปอย่างนั้นแหละครับกินเข้าไปกินน้ำกินเข้าไปเพราะว่าหุงหาอาหารไม่ได้แสงไฟไม่มีมืดก็อยู่ใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นว่างั้นเถอะ พอมืดแล้วมันกลัวตกเขามืดต้องขยับไม่ได้ครับ ใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอ่ะใจจะตะกิดกันเอา ตะกิดกันเอาอยู่มันมืดในเขาอ่ะ
แล้วแถวนั้น อยู่ในช่องพระพลัย
ใช่เข้าไปในช่องเข้าไปช่องมันแล้วเข้าไปช่องมันทางไม่กว้างนะ
ช่อง
มันเป็นทางคนเดินเนี่ยหลบกันเราจะไปเจอทหารเขมรแดงอะไรทหารเขมรแดงเนี่ยเขาเห็นเราหรือเขาจะหลบปั๊บเลย เขาแบก RPG มาแบก คอนไก่คอนอะไรเขา ขับรถคอนไก่คอนอะไรว่าเฮ้ยเอาไปได้ไก่ มีไก่มีอะไรแบกไอ้ RPG อย่างเงี้ย เขามาถ้าเขาเห็นทางอะไรเขาจะหลบปั๊บเขาจะหลบเข้าข้างทางเลยก็คืนนั้นผ่านไปโดนพอไปสักพักนึงมันหยุดไม่ยิงเขาก็ให้เดินหน้าไปอีกทีนี้มันเหมือน มันเป็นเนินลงไปฮะอยู่ในที่หลุมที่นั่นนะมันซัดมาใหญ่เลยทีนี้ยิงปืนใหญ่มา มันข้ามหัวคือเราไม่รู้เรื่องอะตอนเป็นพลทหารเนี่ยลูกปืนเนี่ยถ้ามันลงไปคือมันยิงมาข้างหน้าถ้ามันยิงข้างหลังเนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้คือเพิ่งมารู้ว่ามันอันตรายครับลูกปืนมันจะขยับใช่ไหมครับเจ้านาย มันตกข้างหลังมันจะไหลมาหาเราเรื่อยๆ ทีแรกเรานึกว่ามันเลยไปโน่นก็สบายโอ้ไม่เป็นไร มองกันอ้าวเห็นมันไหล มันไหลไปปุ๊บไหลไปอย่างนี้มันยิงปุ้งไหลไป ข้ามหัวไปเข้า พอสักพักมันไม่ใช่มันใกล้เข้ามาขยับเข้ามาข้างหลังครับทีนี้ คนที่พวกที่เขาเคยเขาก็ไปหลบหมด พออยู่ตรงนั้นมันไม่มีใครด้านใครนะครับก็ต้องตัวใครตัวมันนะครับ มันไม่มีที่ไปตรงปีนั้นมันหน้าแล้งตอนลงไปอ่ะน้ำก็ไม่มีไอ้หลืบก็ไม่มีมันเป็นท้องร่องอยู่อ่ะก็พากันไปมุดอยู่ในท้องร่องก็ได้มีที่ไป บางคนเอามือควักเนี่ยควักจากดินดีอ่ะเพราะมันแตกลงมาใกล้ๆอ่ะครับ แตกใกล้ๆเลยอ่ะถ้าลงหัวก็ตายว่างั้นเถอะ มาก็มีเจ็บอยู่นะครับเขาก็ให้เราลุกไปเรื่อยๆลุกไปเรื่อยๆแป๊บเดียว สักพักเครื่องบินมา พอเครื่องบินมาปืนใหญ่เงียบเลย โอ้เราทหารราบก็ดีใจ ถ้าเครื่องบินมาในรอดตายแล้ว ถ้าเงียบเครื่องบินไม่ค่อยมามันจะยิงเลย ยิงเช้ากลางวันเย็นตลอดเลยอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง อยู่นั่นน่ะ15 วันนะในการรบของทหารเขาจะต้องถอนนะมันอยู่ไม่ได้ มันจะอยู่ไม่ได้15 วันในเราไม่ได้แล้วเสบียงอะไรเราหมด คนก็จะ อยู่ไม่ได้ สติสตังไปหมดอะ เพื่อนผมเนี่ยประสิทธิ์หอมพัฒน์เนี่ยที่อุดร เป็นบ้าไปเลยอะ เพื่อนผมอะ สงสารมันเหมือนกัน ต้องส่งกลับก็ส่งกลับก็ต้องมานอนก็เพื่อนก็ต้องมาคอยคนหนึ่งมันสติไม่ดีแล้วมัน ละเมอนอนกลางคืนตกใจร้องว้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าไปเข้ากลางคืนก็ไม่ได้นอน <laughs> ต้องคอยตะคุบเอากันนะ มันตกใจนะ
แล้ว เราได้มีส่วนในการเข้าตีแถวนั้นไหมครับ
ครับเข้าไปนะเขาเข้าไปผลัก
ตอนนั้นเป็น
ให้ผลักดันไหลเข้าไปแล้วเขาก็ลาดตัว มันเอารถถังมา รถถังจะเข้ามาไล่ตีทหารเขมรแดงนะ15 วันกลับมาแล้วนะรุ่นน้องมาเขาก็ไปแทนนะไปแทนมันก็ต่อมาอีกถึงมาเป็นช่องบกเนี่ย ผมสังเกตว่าคนที่มาไม่มีคนแก่ ดูอ่ะมันจะมีแต่คนหนุ่มกับเด็กเด็กก็คือเขาอุ้มมาคนแก่เนี่ย ที่ ไม่เห็นเนี่ยเขาไม่สามารถมาได้เพราะมันเดินทางไกล จะตายก่อน ข้ามเขาข้ามอะไรมันทุรกันดารมากเขาไม่สามารถมาได้ ถ้าเกิดแบบนั้นคนแก่มันก็ต้องถูกทิ้ง ผมว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะ ถ้าบ้านเราเป็นแบบนั้นนะโอ้แย่มากเลย แล้วมันไม่น่าจะมีแบบนั้นเป็นตัวอย่างให้ดูไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นนะ
จากทหารผ่านศึกช่องพระพลัยในวันนั้น วันนี้เขาคือพันโทสีทัด ดาดง ที่ยังคงรับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน จนถึงวัยใกล้เกษียณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับงานจิตอาสาที่วัดปฐมบุตรอิสราราม จนกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ผู้พันสัปเหร่อ
ถึงขั้นตอนที่จะเผาจริง เราก็จะยกศพลงมาครับ ศีรษะศพจะอยู่ด้านนี้ อุปกรณ์นี่พวกนี้นะครับ พวกนี้ อันนี้ใช้ตัวนี้ใช้ตัดตาสัง ใช้ตัดตา สังนะครับ ตัวนี้ ใช้มะพร้าวห้าวล้างหน้า ใช้มะพร้าวห้าวล้างหน้าแล้วคนก็สงสัยเอ๊ะมันก็เลยไม่ได้เอาทางคมนะครับเอาทางสันนะครับจับทางสันโป๊ะ ทีเดียว แล้วก็ ลาด
ในวัยใกล้เกษียณ เขาถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตทางช่อง YouTube ผู้พันสัปเหร่อ ส่วนหนึ่งมุ่งหวังจะนำรายได้ มาเป็นแรงผลักดันในการทำงานด้านจิตอาสาต่อไป ขอเชิญทุกท่านร่วมสนับสนุนผู้พันสัปเหร่อด้วยการกดไลค์และแชร์เรื่องราวต่างๆใน YouTube ช่องนี้ครับ